19 อันเตวาสิกวัตตกถา ว่าด้วยอันเตวาสิกวัตรข้อ 79 ภิกษุทั้งหลาย อาจารย์พึงประพฤติชอบในอันเตวาสิก วิธีประพฤติชอบในอันเตวาสิกนั้นมีดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย อาจารย์พึงสงเคราะห์อนุเคราะห์ อันเตวาสิกด้วยอุเทศ ปริปุจฉา โอวาท และอนุสาสน์ ถ้าอาจารย์มีบาตร อันเตวาสิกไม่มีบาตร อาจารย์พึงถวายบาตรแก่อันเตวาสิก หรือพึงทำการขวนขวายว่า ด้วยอุบายอย่างไรหนอ บาตรพึงเกิดขึ้นแก่อันเตวาสิก ถ้าอาจารย์มีจีวร อันเตวาสิกไม่มีจีวร อาจารย์พึงถวายจีวรแก่อันเตวาสิก หรือพึงทำการขวนขวายว่า ด้วยอุบายอย่างไรหนอ จีวรพึงเกิดขึ้นแก่อันเตวาสิก ถ้าอาจารย์มีบริขาร อันเตวาสิกไม่มีบริขาร อาจารย์พึงถวายบริขารแก่อันเตวาสิก หรือพึงทำการขวนขวายว่า ด้วยอุบายอย่างไรหนอ บริขารพึงเกิดขึ้นแก่อันเตวาสิก ถ้าอันเตวาสิกเป็นไข้ อาจารย์พึงลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ ถวายไม้ชำระฟัน น้ำล้างหน้า ปูอาสนะ ถ้าข้าวต้มมี พึงล้างภาชนะใส่ข้าวต้มเข้าไปถวาย เมื่ออันเตวาสิกฉันข้าวต้มเสร็จแล้วพึงถวายน้ำ รับภาชนะมาถืออย่างระมัดระวังไม่ให้ครูด ล้างแล้วเก็บงำไว้ เมื่ออันเตวาสิกลุกขึ้นแล้ว พึงยกอาสนะเก็บ ถ้าที่นั้นรกพึงกวาด ถ้าอันเตวาสิกต้องการจะเข้าหมู่บ้าน พึงถวายผ้านุ่ง รับผ้านุ่งอาศัย ถวายประคตเอว ถวายสังฆาติที่พับซ้อน ล้างบาตรแล้วถวายพร้อมทั้งน้ำ ปูอาสนะไว้ด้วยกำหนดว่า เวลาเพียงเท่านี้ อันเตวาสิกจะกลับมา พึงเตรียมน้ำล้างเท้า ตั่งรองเท้า กระเบื้องเช็ดเท้าไว้ พึงลุกขึ้นรับบาตรและจีวร พึงถวายผ้านุ่งอาศัย รับผ้านุ่งมา ถ้าจีวรชุ่มเหงื่อ พึงผึ่งแดดครู่หนึ่ง ไม่พึงผึ่งทิ้งไว้ที่แดด พึงพับจีวร เมื่อจะพับจีวร พึงพับจีวรให้เหลื่อมมุมกัน4 นิ้ว ตั้งใจว่าตรงกลางจะ ไม่มีรอยพับ พึงม้วนประคตเอวใส่ขนดจีวร ถ้าบิณฑบาตมี และอันเตวาสิกต้องการจะฉัน พึงถวายน้ำแล้วนำบิณฑบาตเข้าไปถวาย นำน้ำฉันมาถวาย เมื่ออันเตวาสิกฉันเสร็จแล้ว พึงถวายน้ำรับบาตรมา ถืออย่างระมัดระวัง ไม่ให้ครูด ล้างแล้วเช็ดให้สะเด็ดน้ำพึงแดดครู่หนึ่ง ไม่พึงผึ่งทิ้งไว้ที่แดด พึงเก็บบาตรและจีวรเมื่อจะเก็บบาตรพึงใช้มือข้างหนึ่งถือบาตรใช้มือข้างหนึ่งคลำใต้เตียงหรือใต้ตั่ง จึงเก็บจีวรไม่พึงเก็บบาตรไว้บนพื้นที่ไม่มีสิ่งใดรอง เมื่อจะเก็บจีวรพึงใช้มือข้างหนึ่งถือจีวรใช้มือข้างหนึ่งลูบราวจีวรหรือสายระเดียง เอาชายไว้นอกเอาขนดไว้ในจึงเก็บจีวร เมื่ออันเตวาสิกลุกขึ้นแล้วพึงยกอาสนะเก็บพึงเก็บน้ำล้างเท้าตั่งรองเท้ากระเบื้องเช็ดเท้าถ้าที่นั่นรกพึงกวาด ถ้าอันเตวาสิกต้องการจะสรงน้ำพึงจัดน้ำสรงถวายถ้าเธอต้องการน้ำเย็นพึงจัดน้ำเย็นถวายถ้าเธอต้องการน้ำอุ่นพึงจัดน้ำอุ่นถวายถ้าอันเตวาสิกต้องการจะเข้าเรือนไฟพึงบดจุรน พึงแช่ดิน ถือตั่งสำหรับเรือนไฟเดินไป ถวายตั่งสำหรับเรือนไฟแล้วรับจีวรมาวางณที่สมควร พึงถวายจุรนและดินถ้าสามารถพึงเข้าเรือนไฟเมื่อจะเข้าเรือนไฟพึงเอาดินทาหน้าปิดหน้าและหลังจึงเข้าเรือนไฟ ไม่พึงนั่งเบียดพระเถระไม่พึงกีดกันอาสนะพระนวกะพึงทำบริกรรมแก่อันเตวาสิกในเรือนไฟ เมื่อจะออกจากเรือนไฟพึงถือตั่งสำหรับเรือนไฟปิดหน้าและหลังจึงออกจากเรือนไฟ พึงทำบริกรรมแก่อันเตวาสิกแม้ในน้ำ ตนสง เสร็จแล้วพึงขึ้นก่อนเช็ดตัวให้แห้งแล้วผลัดผ้า พึงเช็ดน้ำจากตัวอันเตวาสิกถวายผ้านุ่งสังฆาฏิถือตั่งสำหรับเรือนไฟมาก่อนปูอาสนะเตรียมน้ำล้างเท้า ตั่งรองเท้ากระเบื้องเช็ดเท้าไว้ นำน้ำฉันมาถวายอันเตวาสิก อันเตวาสิกอยู่ในวิหารใดถ้าวิหารนั้นสกปรก ถ้าสามารถพึงชำระให้สะอาด เมื่อจะชำระวิหารให้สะอาดพึงขนบาตรและจีวรออกก่อนวางไว้ณที่สมควร พึงขนผ้าปูนั่งผ้าปูนอนฟูกหมอนออกมาวางไว้ณที่สมควร เตียงตั่งอาจารย์พึงยกอย่างระมัดระวังไม่ให้ครูดไม่ให้กระทบบานประตูและกรอบประตู ขนออกไปตั้งไว้ณที่สมควร เขียงรองเตียงกระโถนพนักพิง พึงขนออกมาวางไว้ณที่สมควร พรมปูพื้นพึงสังเกตที่ปูไว้เดิมค่อยขนออกมาวางไว้ณที่สมควร ถ้าในวิหารมีหยากเยื่อพึงกวาดเพดานลงมาก่อนกรอบหน้าต่างและมุมห้องพึงเช็ด ถ้าฝาที่ทาน้ำมันหรือพื้นทาสีดำขึ้นรา พึงใช้ผ้าชุบน้ำบิดแล้วเช็ด ถ้าเป็นพื้นที่ไม่ได้ทาพึงใช้น้ำประพรมเช็ด อย่าให้วิหารคลาคล่ำด้วยฝุ่นละออง พึงเก็บหยากเยื่อไปทิ้งณที่สมควร พรมปูพื้น พึงผึ่งแดด ชำระ ตบ ขนกลับปูไว้ตามเดิม เขียงรองเตียง พึงผึ่งแดด เช็ด ขนกลับวางไว้ตามเดิม เตียง ตั่ง พึงผึ่งแดด ชำระ ปัด ยกอย่างระมัดระวัง ไม่ให้ครูด ไม่ให้กระทบบานประตูและกรอบหน้าต่าง ขนกลับตั้งไว้ตามเดิม ฟูก หมอน ผ้าปูนั่ง ผ้าปูนอน พึงผึ่งแดด ชำระ ตบ ขนกลับปูไว้ตามเดิม กระโถน พนักพิง พึงผึ่งแดด เช็ดถู ขนกลับวางไว้ตามเดิม พึงเก็บบาตรและจีวร เมื่อจะเก็บบาตร พึงใช้มือข้างหนึ่งถือบาตร ใช้มือข้างหนึ่งคลำใต้เตียงหรือใต้ตั่ง จึงเก็บบาตร ไม่พึงเก็บบาตรไว้บนพื้นที่ไม่มีสิ่งใดรอง เมื่อจะเก็บจีวร พึงใช้มือข้างหนึ่งถือจีวร ใช้มือข้างหนึ่งลูบราวจีวรหรือสายระเดียง เอาชายไว้นอก เอาขนดไว้ใน จึงเก็บจีวร ถ้าลมเจือฝุ่นละอองพัดมาทางทิศตะวันออก พึงปิดหน้าต่างด้านตะวันออก ถ้าลมพัดมาทิศตะวันตก พึงปิดหน้าต่างด้านตะวันตก ถ้าลมพัดมาทางทิศเหนือ พึงปิดหน้าต่างด้านเหนือ ถ้าลมพัดมาทางทิศใต้ พึงปิดหน้าต่างด้านใต้ ถ้าเป็นฤดูหนาว พึงเปิดหน้าต่างกลางวัน ปิดกลางคืน ถ้าเป็นฤดูร้อน พึงปิดหน้าต่างกลางวัน เปิดกลางคืน ถ้าบริเวณซุ้ม โรงฉัน โรงไฟ วัจจกุฎี รก พึงปัดกวาด ถ้าน้ำฉันน้ำใช้ไม่มี พึงจัดเตรียมไว้ ถ้าหม้อชำระไม่มีน้ำ พึงตักน้ำใส่หม้อชำระ ถ้าอันเตวาสิกเกิดความไม่ยินดี อาจารย์พึงช่วยระงับ หรือพึงบอกภิกษุอื่นให้ช่วยระงับ หรือพึงแสดงธรรมกถาแก่อันเตวาสิก ถ้าอันเตวาสิกเกิดความรำคาญ อาจารย์พึงช่วยบรรเทา หรือพึงบอกภิกษุอื่นให้ช่วยบรรเทา หรือพึงแสดงธรรมกถาแก่อันเตวาสิก ถ้าอันเตวาสิกเกิดความเห็นผิด อาจารย์พึงให้สละเสีย หรือพึงบอกภิกษุอื่นให้ช่วยสละเสีย หรือพึงแสดงธรรมกถาแก่อันเตวาสิก ถ้าอันเตวาสิกต้องอาบัติหนัก ควรแก่ปริวาส อาจารย์พึงทำการขวนขวายว่า ด้วยอุบายอย่างไรหนอ สงฆ์พึงให้ปริวาสแก่อันเตวาสิก ถ้าอันเตวาสิกควรแก่การชักเข้าหาอาบัติเดิมอาจารย์พึง ทำการขวนขวายว่า ด้วยอุบายอย่างไรหนอสงฆ์พึงชักอันเตวาสิกเข้าหาอาบัติเดิม ถ้าอันเตวาสิกควรแก่มานัตอาจารย์พึงทำการขวนขวายว่าด้วยอุบายอย่างไรหนอสงฆ์พึงให้มานัตแก่อันเตวาสิก ถ้าอันเตวาสิกควรแก่อภานอาจารย์พึงทำการขวนขวายว่า ด้วยอุบายอย่างไรหนอสงฆ์พึงอภานอันเตวาสิก ถ้าสงฆ์ต้องการจะกระทำกรรมคือ ตัชนียกรรมนิยสกรรมปภาชนียกรรมปฏิสรณียกรรม หรืออุเคปนียกรรมแก่อันเตวาสิกอาจารย์พึงทำการขวนขวายว่า ด้วยอุบายอย่างไรหนอสงฆ์ไม่พึงทำกรรมแก่อันเตวาสิกหรือพึงเปลี่ยนไปเป็นโทษเบา หรือว่าอันเตวาสิกถูกสงฆ์ลงตัชนียกรรมนิยสกรรมปภาชนียกรรม ปฏิสรณียกรรม หรืออุเคปนียกรรมอาจารย์พึงทำการขวนขวายว่า ด้วยอุบายอย่างไรหนออันเตวาสิกพึงกลับประพฤติชอบ พึงหายเย่อหยิ่งพึงกลับตัวได้สงฆ์พึงระงับกรรมนั้นเสีย ถ้าจีวร ของอันเตวาสิกจะต้องซักอาจารย์พึงบอกว่าพึงซักอย่างนี้หรือพึงทำการขวนขวายว่าด้วยอุบายอย่างไรหนอใครๆพึงซักจีวรของอันเตวาสิก ถ้าจีวรของอันเตวาสิกจะต้องตัดเย็บอาจารย์พึงบอกว่าพึงตัดเย็บอย่างนี้หรือพึงทำการขวนขวายว่า ด้วยอุบายอย่างไรหนอใครๆพึงตัดเย็บจีวรของอันเตวาสิก ถ้าน้ำย้อมของอันเตวาสิกจะต้องต้มอาจารย์พึงบอกว่าพึงต้มอย่างนี้หรือพึงทำการขวนขวายว่าด้วยอุบายอย่างไรหนอใครๆพึงต้มน้ำย้อมของอันเตวาสิก ถ้าจีวรของอันเตวาสิกจะต้องย้อมอาจารย์พึงบอกว่าพึงย้อมอย่างนี้หรือพึงทำการขวนขวายว่า ด้วยอุบายอย่างไรหนอใครๆพึงย้อมจีวรของอันเตวาสิก เมื่อจะย้อมจีวรพึงย้อมพลิกกลับไปกลับมาดีๆ เมื่อหยาดน้ำย้อมยังหยดไม่ขาดสาย ไม่พึงหลีกไป ถ้าอันเตวาสิกเป็นไข้พึงพยาบาลจนตลอดชีวิต พึงรอจนกว่าอันเตวาสิกนั้นจะหาย อันเตวาสิกวัตตกถาจบ ภาณวารที่6จบ6จบ